สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับผมกับข้าวอบธัญพืชและไก่ของ CP นะครับก็ตัวนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ55 บาท ก็เดี๋ยวอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวกล้องหอมสุกนะครับ ก็จะเขาเขียนว่าเป็นข้าวกล้องวงเล็บข้าวกล้องแดงก็คือจะมี 2 อย่างคือข้าวกล้องกับข้าวกล้องแดงตัวนี้ 31% แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิสุก 23% เครื่องปรุงรส 11% เนื้ออกไก่นะครับต้องเฉพาะอกไก่นะ 13% ธัญพืช 13% ผัก 9% นะครับธัญพืชเนี่ยเราได้เป็นลูกเดือยกับถั่วแดงนะส่วนผักเราได้เป็นข้าวโพดกับแครอทแล้วก็ถั่วลันเตาโอเคครับมาแกะกันแล้วชิมกันเลย ก็คือว่าพออ่านส่วนประกอบเนี้ยเราจะรู้เลยนะครับว่ามันจะมีความนิ่มอยู่ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ทำอาหารเป็นเนี่ยเราจะรู้ว่าข้าวกล้องกับข้าวกล้องแดงเนี่ยมันจะมีความแข็งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณใส่ข้าวหอมมะลิสดสุกนะครับลงไปด้วยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือข้าวหอมมะลิมีความนุ่มดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบนะเราจะเจอว่าเฮ้ยตัวเนี้ย คนน่าจะกินง่ายเพราะมันจะมีความนิ่มเข้าไปด้วยโอเคครับนี่มาดูตรงนี้หน้านี่ตืดตืดเห็นไหมครับก็จะมีไก่นะครับแล้วก็จะมี เฮ้ยกลิ่นหอมนะกลิ่นคือถ้าเกิดใครเคยกินก็อบธัญพืชนะกลิ่นมันออกหอมอย่างนี้แหละเทียบกับหน้าปกนะโอเคก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นข้าวกล้องข้าวโพดลูกเดือยนะครับถั่วลันเตาแล้วก็ไก่โอเคไก่มี1 2 3 4 5 6มี6ชิ้นใหญ่นะครับ6ชิ้นที่มันมี ปริมาณขนาดนี้ นะครับอยู่6ชิ้น โอเคคราวนี้ก็เทลงในจานนะครับปึ๊บ โอเคกลิ่นหอมอ่ะ เฮ้ยประทับใจอ่ะคือมันจะมีกลิ่นข้าวกล้องแบบหอมๆออกมานะครับก็โอเคค่อนข้างจะใช้ได้คราวนี้มาชิมรสชาติ กินเป็นแบบข้าวกล้องก่อนยังไม่มีไก่นะพี่อันกินไปคำหนึ่งก่อนนะครับ นี่ อร่อยนะครับ ตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันใช้วิธีการอบเนี่ยมันก็เลยไม่มีน้ำมันพืช พวก ความมันแบบข้าวผัดเข้ามาดังนั้นเนี่ยใครที่ ชอบรสชาติแบบข้าวอบเนี่ยแล้วไม่ชอบความมันเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์คุณอยู่ รสชาติก็โอเคนะครับแบบออกจืดๆนิดนึงเป็นสายชีวจิตแต่ว่าถ้าเกิดคุณกินไก่เข้าไปอ่ะมันก็จะได้ความรสชาติความเข้มข้นเพราะในเนื้อไก่มันมีการปรุงรสขึ้นมาแล้วก็โอเคก็ถือว่าเป็นรสชาติที่ไม่จัดและก็สมดุลโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดใครชอบให้ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยรวมถึงใครสนใจทำพรบและประกันรถนะครับก็ติดต่อพี่ได้นะครับตามเบอร์และก็ลิงก์นี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม